ดีมากครับนักเรียน ทุกกลุ่มทำได้ดีมากเลยอ่าไหนกลุ่มที่ยังไม่ได้ present ออกมาหน้าห้องสิ ผมขอถามพวกคุณจริงๆนะ
ภัทรธิดา
พวกคุณไม่อายกันบ้างเหรอครับ
วันสิริสุภกร
ตอนที่เพื่อนๆเนี่ย present หน้าห้อง
และสุพรพันธ์ ตอนนี้ติดอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชีวิต
พวกคุณรู้ไหมว่า ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ผมสั่งให้พวกคุณไปทำรายงานเนี่ย ผมยังไม่เห็นความคืบหน้าของพวกคุณเลย พอรายงานไม่ไม่มีความคืบหน้าเนี่ย
อาของ
หมายความว่าไงครับ
แล้ว
รายงานไม่เสร็จ ถ้ารายงานไม่เสร็จเราจะ present ให้เพื่อนในห้องได้ฟังได้ไงครับ ไม่ต้องมายิ้มเลยนะครับ ผมบอกกับทุกคนในห้องตอนนี้เลยว่า ทุกคนในห้องนี้ผมไม่ผ่านหมด ยกเว้นกลุ่มพวกคุณ หลังจากเลิกเรียนพวกคุณไปคุยกับผมส่วนตัวด้วย
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตห้องครับ
อ่ะเข้ามาเลยครับ นั่งเลยนั่งเลย เนี่ยที่ผมเรียกพวกคุณมาวันเนี้ยผมอยากจะมาคุยเรื่องนี้แหละ ในแบบคะแนนของพวกคุณเนี่ย คะแนนพวกคุณไม่มีเลย นั่นก็รู้ตัวอยู่แล้วสินะ พวกคุณซ้ำชั้นแน่นอน เนี่ย แต่ว่านะ พวกคุณนะมีอยู่ตัวตัวเลือกอยู่สองตัวเลือก ก็คือซ้ำชั้น หรือไม่ก็ลาออก ลองคิดสิเลือกอะไร แต่ ผมมีอีกทางเลือกหนึ่ง ทางโรงเรียนเราเนี่ยเขาได้จัดทำหนังสั้น ให้พวกคุณเนี่ย สามารถประกวดเข้ามาโดยไม่จำกัดหัวข้อ ผมเลยคิดว่างานเนี้ย สามารถช่วยพวกคุณได้ งานพวกคุณก็คือ ไปทำหนังสั้นมาส่งประกวด เอาให้ชนะ แค่นี้ คุณก็รอดละ รับไหม
รับครับ
โอเคนะ
ครับ ครับผม
เออพวกคุณไปได้
ครับครับ
ครับ
โหยครูแม่งให้งานอะไรมาวะงานแค่โคตรยากเลยอะ ทำได้ปะวะ
บ่นหาอะไรวะ ที่สวยนะหมดเพราะมึงนั่นแหละ ยิ้มนั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก่อนอื่นอ่ะจะทำหนังอะไรกัน
หนังรักไหม กูไม่ work ว่ะ
เฮ้ยมึงหนังผีไหม เฮ้ยพวกมึง รู้ปะว่าโรงเรียนเนี้ยมีเรื่องเล่าเว้ย ว่าใครที่อยู่หลังหกโมงเย็นอ่ะ จะเจอดีทุกคนเลยเว้ย เชี่ย
ก็ถือว่ากูไปหมกไว้ว่ะ
เฮ้ยพวกมึงคิดว่ามันหนาวปะวะ
ไอ้เหี้ยต้นหายไปไหนวะ เฮ้ยเหี้ยมันลงเปิดเองไม่ทราบ
เชี่ย
โทษทีว่ะกูร้อนอ่ะกูเปิดเองอ่ะ
เราให้สวนไหม
ผมพรุ่งนี้เช็คข้อมูลเอง
โอเคเดี๋ยวผมดูข้างล่าง
เฮ้ย โอ้ย รถคนนี้มันวิ่งไม่ได้
น่ะ สืบสวนแนวเนี้ยเคยเจอบ่อยละ สืบตั้งนานดันเป็นคนใกล้ตัว
หนังบู๊เปล่า วิกกูอยู่ไหน
อยากได้เข้ามาดิสัตว์
เฮ้ยงั้นเอานี้เว้ย ในเมื่อแนวพวกมึงอ่ะแม่งไม่ค่อย work กันอ่ะ เราจะทำแนวพวกเราเองเว้ย
ถ้ามึงจะทำหนังแนวเนี้ยมึงเป็นผู้กำกับเลย
งั้นเราชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
Holy cow! So that thing is the Fool.
เฮ้ยมึงเลิกดูการ์ตูนก่อนดิ
We fought an orangutan stand.
โอเค เฮ้ย เอาชื่อ The Fool เปล่า
เออได้ได้ได้งั้นมึงคิดชื่อเรื่องใช่ป่ะมึงเขียนบทเลย
ได้แล้ว
มึงเป็นตากล้อง
ได้
มึงตัดต่อ มึงเก็บตังค์
เออ
อ่ะแล้วกูอ่ะ
มึงหาของกินมาให้กู
ไอ้ขี้ข้า ทำใจนะขี้ข้า
เฮ้ย นี่มันพวกขี้แพ้นี่หว่า ทำหนังกับเขาด้วยเหรอ เออว่ะลืมไป โจรตัวจะซ้ำชั้นกันทั้งกลุ่มแล้วเนี่ย สุดท้ายไม่มีทางเลือกเลยต้องมานั่งทำหนังแข่งกับพวกเรา เอ๊ะครูเขาเซตว่าไงนะ ถ้าทำแล้วไม่ติดที่หนึ่งเนี่ย พวกแกก็จะซ้ำชั้น ก็คิดอยู่ ขี้แพ้แบบพวกแกจะชนะพวกเรายังไง อ้าวคุณบิว ไปอยู่กับพวกขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก่อนก็เคยทำงานร่วมกันอะ แต่ว่างานออกมาไม่ดีก็เลยโดนไล่ออก
เออนั่นมันแค่อดีต
งั้นก็ขอให้โชคดีละกัน The Fool
นี่มึงรู้จักแม่งด้วยเหรอ
เออ ทีมเก่าเองเป็นแชมป์เก่าด้วย
ชิบหายแล้วไง
งานเสร็จแล้วว่ะ
เฮ้ยเลส
อะไรวะ
ไฟล์ไปไหนเนี่ย
เอ้ามันก็อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ยไปไหนวะ ไอ้เหี้ยกู save ไว้ในเนี้ย
อ้าว ไว้ใจมึงให้มึงรักษาเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกู save ไปแล้วอะไรเนี้ยมันจะหายไปได้ไงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
น่า
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆ
เฮ้ย
นี่เนี่ยทำมาตั้งนานเนี่ยพวกมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะ
เฮ้ยจริงๆกู save ไปแล้ว
มึงจะทำยังไง ไฟล์ไม่มี
กูไม่รู้
มึงอยากรอดมึงทำคนเดียวเลยไป
เฮ้ยโชคดี เฮ้ยมึงอ่ะ
ยังไงกันดีวะ ใครจะไปบอกอาจารย์
นู่นไงอาจารย์ไปบอก
เดี๋ยวผมไปบอกเอง อาจารย์ครับ อ้าวว่าไงนายพิจักษณ์ ทำหนังแล้วใช่ไหม คือตอนนี้กลุ่มผมมีปัญหานะครับ คือว่าไฟล์มันหาย ฮะ ว่าไงนะ ไฟล์หาย ช่วยเลยคุณไม่ได้นะ แล้วมันก็ใกล้เวลาแล้วด้วยเนี่ย พวกคุณไปจัดการกันเองนะ ช่วยอะไรคุณไม่ได้
เอาไอ้ เอาเอามาจากไหนอ่ะ
จริงๆก็คือ คือเขาขอโทษนะ เขาไม่ได้ตั้งใจให้กลุ่มเลสเดือดร้อนอะ
พวกมึง เฮ้ยคือที่ไฟมันหายอ่ะ เพราะว่า แฟนกลัวไปเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมีแฟนด้วยเหรอวะ
เออไม่ได้บอกพวกมึงเองอ่ะ
บอกสาวไอ้เหี้ย เฮ้ยหน้ามึงอะไรมีแฟน
คือก็กลุ่มพวกนั้นนั่นแหละ
เอาจริงดิ
ทีเนี้ย คือที่มันโดนบังคับอ่ะเพราะว่ามันไม่อยากให้กลุ่มพวกเราชนะ
เอานะ
ได้คืนละ
แล้วมึงก็ได้เอาไฟมาคืนพวกเราละไป
ขอบใจมากเพื่อน
ส่งงานอาจารย์ดีกว่า
ไปไปแดก กินข้าวด้วยมาไป
ไป
เอาละค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ทีมงานภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่านะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานมามอบของรางวัลให้กับทีมงานด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ตอนนี้ท่านประธานได้มาถึงแล้วนะคะ เราจะมาประกาศผลรางวัลกันแล้วนะคะ และผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้แก่ ทีม The Fool ค่ะ ขอเสียงปรบมือแล้วก็แสดงความยินดีให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะคะ
เห็นเธอกำลังทุกข์ใจ เห็นเธอผิดหวังร้องไห้แต่เธอยังบอก ไม่เป็นไร ไม่คิดว่าฉันเป็นห่วงเธอหรือไร เสียงใครต่อใครเขาว่ากัน ว่าเธอไม่ดีไม่สมควรที่จะมาอยู่กับฉันเราไม่เหมาะสมกันแต่มัน เสียงที่ยังตะโกนในหัวใจ แต่สุดท้ายยังไงยังไงฉันก็รักเธอ ต่อให้ใครจะมองว่าเธอไม่เอาไหน ฉันไม่แคร์อยากให้รู้ไว้ ยังไงฉันนั้นก็จะรัก ได้เฝ้ามองดูเธอต่อไปพร้อมๆกัน อยากเป็นคนที่อยู่ข้างเธอจนแก่เลย ให้เวลา มาพิสูจน์ฉัน อยากบอกเธอคนดี แค่มีเธอก็พอแล้ว
ทุกคนโอเคป่ะ งั้น ปิดกอง